นี่จ้าทุกคนฟักแม้วที่บุ๋มได้ไปเอามาข้างหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะบุ๋มก็ได้มา ผ่าเอาเมล็ดเขาออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเมล็ดนะคะ บุ๋มก็จะแช่น้ำไว้ให้เขาชุ่มชื้นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ให้เขาได้ดูดน้ำพวกรากพวกอะไรที่เขา เพราะว่าทุกครั้งบุ๋มก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ทุกครั้งที่บุ๋มทำบุ๋มก็ทำไว้อย่างนี้ตลอดค่ะ ก็คือจะแช่น้ำไว้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกที่ไปเอามานะคะ ส่วนนี้ก็คือผ่า ผ่าเอาเมล็ดของเขาออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วนี่บุ๋มก็ได้มาฝานเอาได้มาปอกเอาเปลือกเขาออกนะคะนี่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นลูกที่แก่แล้วนะคะ ก็คือแก่ก็ไม่ใช่ว่าแก่เยอะหรอกค่ะ แก่ แก่ก็คือมัน เปลือกข้างนอกมันคือมันจะแข็งนิดๆนะคะ ส่วนนี้ก็คือบุ๋มได้หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการแกะออกจาก แกะเมล็ดออกจากลูกนะคะ ทุกคนบุ๋มก็จะทำคร่าวๆบุ๋มเหลือไว้ให้ ให้ดูนะคะ บุ๋มก็จะกรีดตามรอยนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วบุ๋มก็จะเอามีดแงะ งัดขึ้นมานิดนึง พอได้ยินเสียงกล็อก นี่นะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นชัดหรือเปล่า กล้องมันจะมืดๆก็ได้ยินเสียงกล็อกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ได้ยินเสียงกรอก ผมก็จะผ่าตรงนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะ ก็แกะเอาอันนี้ออกมาก่อน นี่ก็คือเห็นเมล็ดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีรากของเขาอยู่แล้ว ที่ติดอยู่ในลูกนี่นะคะ นี่ก็แงะออกมาแล้วผมก็ เอาใส่รวมไว้กับ นี่นะคะ วันนี้ผมก็จะทำฟักแม้วซุป ซุปมะระหวานหรือว่าชายโยเต้นะคะ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ก็คือ จะเป็นเซลเลอรี่นะคะ ทุกคนที่ปลูกเองในสวน ที่ปลูกเองในสวนนี่ก็คือไปซื้อมาแล้วก็กินกินเสร็จก็เอาเง่าของเขาไปเสียบไว้ในดินเขาก็จะเจริญเติบโตให้กินนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตปลอก ปลอกแล้วก็ทำต่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้หั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือ นี่ก็คือหัวหอมใหญ่แล้วก็อันนั้นกระเทียมด้วยค่ะนี่ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอันนั้นเซลเลอรี่ด้วยค่ะ บุ๋มก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ บุ๋มก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อย ส่วนนี้ก็เป็นอันนั้นฟักแมวที่บุ๋มได้หั่นด้วยค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยให้กันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้กับบุ๋มก็ได้เอาหม้อมาตั้งนะคะบัดนี้ก็สิได้ เปิดไฟนะคะ นี่ค่ะ ผมก็สิเปิดไฟก่อน เอาความร้อนอุ้ย เดี๋ยวก่อน เปิด เอาความร้อนประมาณสี่ห้า ประมาณนี้ค่ะ แล้วผมก็จะใส่น้ำมันนะคะ อันนี้เป็นเป็นอัน น้ำมันโอเลฟโอลีเด้อค่ะ เป็นขวดหน่อยที่ว่าเขาเป็นของชำร่วยให้ตอนปีใหม่เด้อค่ะ ออกมาใช้ให้หมด นี่ค่ะ เพราะว่าผมจะใส่น้ำมันนะคะไปผัดพวกหอมพวกอะไรก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะผมก็จะใส่หอมใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปกติ แล้วผมก็จะ ผัดให้ทุกอย่างหอมกับกระเทียมหอมก่อนนะคะ ทุกคนสุกก่อน แล้วถึงจะใส่อย่างอื่นลงแล้วก็เติมด้วยน้ำนะคะ นี่ค่ะทุกคน พวกหอมกับกระเทียมก็ได้สุกแล้วนะคะ ผมก็จะใส่ ฟักแม้วที่ผมได้ล้างทำความสะอาดลงไปเลยด้วยค่ะ อุ้ย เกิดอาการหม้อเลื่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ด้วยค่ะ มันก็จะใส่ลงไปเลย มีน้ำหยดนิดนึง เดี๋ยวสิทำความสะอาดเตาก่อนค่ะ น้ำหยดใส่เตานะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้บุ๋มก็จะเติมน้ำนะคะ ก็สิเติมน้ำใส่ไปเลยนะคะ พอให้ให้ให้ไอ้นั่นน่ะ ให้มันท่วมฟักแม้วเลยค่ะเด้อ นี่นะคะทุกคนบุ๋มก็ได้ใส่ น้ำเข้าไปให้มันท่วม ไอ้ให้มันทั่วหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วทีนี้บุ๋มก็จะใส่ celery ลงไปเลยนะคะ ใส่ ขึ้นฉ่ายฝรั่งเนี่ยค่ะ ลงไปเลยเด้อค่ะ ตอน ปกติเราต้องใส่เราให้ให้ฟักแม้วสุกก่อนนะคะ แต่ก็คือ บุ๋มไม่รอนะคะ คือบุ๋มจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้มให้เขา ให้เขาสุก แล้วเราก็มาปั่นกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็จะใส่คนอลงไปเลยนะคะสี่ก้อนนะคะ ก็ให้เขาต้มอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นคนอของฝรั่งนะคะ เพราะว่าบุ๋มจะใช้ให้มันหมดค่ะ ตั้งแต่สมัยแฟนยังมีชีวิตอยู่ นี่ค่ะ คิดว่าประมาณสี่ก้อนนี่ค่ะ โอเคแล้วค่ะ ส่วนพวกสมุนไพรอื่นๆก็ บุ๋มก็จะโรยไปก่อนนิดนึงนะคะ เป็นสมุนไพรพวกใบสมุนไพรต่างๆนะคะนี่ค่ะ ที่ว่าบุ๋มได้ตากแห้งมีอยู่ สามสี่ ชนิดนะคะ แล้วก็ ก็ในสวนนี่แหละค่ะ มีอยู่ สามสี่ ชนิดที่ตากแห้งไว้ แล้วก็จะมาบดให้มันไม่ละเอียดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บไปใช้ค่ะนี่ค่ะ แล้วบุ๋มก็จะปิดฝาทิ้งเขาไว้ให้ ให้เขาสุกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำอันซุปของเราก็ได้สุกแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะก็ได้สุกแล้ว บุ๋มก็ปล่อยให้เขาเดือดมาได้สักพักนึงแล้วค่ะ แล้วที่นี่บุ๋มก็จะลดไฟเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะลดไฟลงมาให้ต่ำที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ประมาณปิดไปเลยก็ได้สั่นค่ะ เพราะว่าบุ๋มสิอันนั้นเปิด บุ๋มสิปั่นก่อนเด้อค่ะ ก็จะมิกนะคะ มื้อนี้ก็สิหอม หอมอัน เซลลารี่เด้อค่ะ กลิ่นหอม หอมแบบ หอมแซ่บนะคะ หอม นี่นะคะ ก็จะปั่นเลยเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเครื่องปั่นนะคะ นี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็ได้ปั่นมาเสร็จแล้วเด้อค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของซุปเฮาก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ บุ๋มก็ได้ใส่คนอใส่รสดีแบบก้อนของฝรั่งไปอัน ไปสี่ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย สมุนไพรโรยไปด้วยนิดนึงค่ะ ฮ้อนอืม นี่ค่ะทุกคนรสชาติโอเคเหรอคะบุ๋มก็สิเติมสมุนไพรลงไปจักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคนซุปก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผมก็จะปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็จะตักใส่กล่องแล้ว ภาชนะแล้วก็เอาใส่ซองแข็งแล้วก็เอาไว้กินนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ส่วนอันนี้เมล็ดของเขาเราก็จะไปเพาะปลูกนะคะ สวัสดีจ้า